แปด นฬกปานสูตรว่าด้วยเหตุการณ์ในหมู่บ้านนฬกปานะ กุลบุตรผู้มีชื่อเสียงออกบวช หนึ่งร้อยสิบหก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในป่าไม้ทองกวาว หมู่บ้านนารกะปานะแคว้นโกศล สมัยนั้นกุลบุตรผู้มีชื่อเสียงจำนวนมาก คือท่านพระอนุรุทธะ พระภัททิยะ ท่านพระกิมพิละ ท่านพระภัคคุ ท่านพระโกณทัญญะ ท่านพระเลวตะ ท่านพระอานนท์ และกุลบุตรที่มีชื่อเสียงอื่นๆมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต อุทิศพระผู้มีพระภาค สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคมีหมู่ภิกษุแวดล้อมแล้วประทับนั่งอยู่ณที่กลางแจ้งครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงปรารภกุลบุตรเหล่านั้น รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรผู้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตอุทิศเรานั้น ยังยินดีในพรหมจรรย์อยู่หรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นได้พากันนิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคก็ทรงปรารภกุลบุตรเหล่านั้น รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรผู้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตอุทิศเรานั้น ยังยินดีในพรหมจรรย์อยู่หรือ แม้ครั้งที่สองภิกษุเหล่านั้นก็พากันนิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สามพระผู้มีพระภาคก็ทรงปรารภกุลบุตรเหล่านั้น รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรผู้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตอุทิศเรานั้น ยังยินดีในพรหมจรรย์อยู่หรือ แม้ครั้งที่สามภิกษุเหล่านั้นก็พากันนิ่งอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า ทางที่ดีเราควรถามกุลบุตรเหล่านั้นดู แล้วรับสั่งเรียกท่านพระอนุรุทธะมาตรัสว่า อนุรุทธะ เธอทั้งหลายยังยินดีในพรหมจรรย์อยู่หรือ ท่านพระอนุรุทธะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายยังยินดีในพรหมจรรย์อยู่ ดีละดีละอนุรุทธะ การที่เธอทั้งหลายยินดีในพรหมจรรย์นี้แล เป็นการสมควรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เป็นกุลบุตรมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เพราะเธอทั้งหลาย กำลังหนุ่มแน่น มีผมดำสนิทเจริญอยู่ในปฐมวัยสมควรบริโภคกาม ยังออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตได้ เธอทั้งหลายนั้นไม่ใช่ผู้ทำความผิดต่อพระราชา จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต มิใช่เป็นผู้ถูกตามจับว่าเป็นโจร จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต มิใช่ถูกหนี้สินบีบคั้น จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต มิใช่เดือดร้อนเพราะภัย จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต มิใช่ถูกอาชีพบีบคั้น จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ความจริงเธอทั้งหลายมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยความคิดอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้ถูกชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะทุกโทมนัส อุปายาสครอบงำแล้ว ตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์ประดังเข้ามา จะไหนหนอ การทำกรองทุกข์ทั้งหมดนี้ให้สิ้นสุดจะพึงปรากฏ มิใช่หรือ ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ กุลบุตรผู้บวชแล้วอย่างนี้ควรทำกิจอะไรบ้าง คือกุลบุตร ยังไม่บรรลุปิติและสุข หรือสุขอื่นที่ละเอียดกว่านั้นอันสงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย แม้อภิชฌาก็ยังครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ แม้พยาบาทก็ยังครอบงำกุลบุตรนั้นอยู่ แม้ถีนมิทธะก็ยังครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ แม้อุทธัจจะกุกุจจะก็ยังครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ แม้วิจิกิจฉาก็ยังครอบงำจิตของกุลบุตรนั้นอยู่ แม้ความริษยาก็ยังครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ แม้ความเป็นผู้เกียจคร้านก็ยังครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ กุลบุตรนั้นยังไม่บรรลุปีติและสุข หรือสุขอื่นที่ละเอียดกว่านั้นอันสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย อนุรุทธะ กุลบุตรบรรลุปีติและสุข หรือสุขอื่นที่ละเอียดกว่านั้นอันสงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย แม้อภิชฌาก็ครอบงำจิตของกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ แม้พยาบาทก็ครอบงำ จิตของกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ แม้ถีนมิทธะก็ครอบงำจิตของกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ แม้อุทธัจจะกุกุจจะก็ครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ แม้วิจิกิจฉาก็ครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ แม้ความริษยาก็ครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ แม้ความเป็นผู้เกียจคร้านก็ครอบงำจิตกุลบุตรนั้นอยู่ไม่ได้ กุลบุตรนั้น บรรลุปิติและสุข หรือสุขอื่นที่ละเอียดกว่านั้นอันสงัดจากกามและกุศลธรรมทั้งหลายได้